คืนสาป
กระสือพม่า เชื่อกันว่าในยุคสมัยนี้ แสงไฟประหลาดที่ลอยไปมา หรือกระสือ คงจะพบเห็นได้ยาก หากเราย้อนไปในช่วงที่บรรพบุรุษของเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวกันอยู่ ก็จะมีให้พบเห็นกันอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะท้องถิ่นธุรกันดารจนเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมา ผมชื่อตุ้ม อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทางภาคกลาง ย้อนกลับไปเมื่อสมัยผมยังรุ่นรุ่นอยู่ ก็เคยเจอมาครั้งหนึ่ง สมัยนั้น ผมยังเรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง ช่วงที่ผมว่าง ก็จะไปช่วยลุงทำงานที่แคมป์ก่อสร้าง ลุงของผมเป็นหัวหน้าคนงาน มีลูกน้องอยู่แปดคน ลุงผมจะรับงานทั่วจังหวัด และพื้นที่ใกล้เคียง โดยจะเป็นลูกน้องของผู้รับเหมาอีกที จนผมได้ออกจากโรงเรียน มาช่วยลุงทำงาน มีอยู่วันหนึ่ง ผมกับลุง ได้ไปทำงานที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นโครงการบ้านจัดสรร มีอยู่สิบห้าหลัง หน้าที่ของพวกเราจะเป็นงานโครงสร้าง นอกนั้นก็จะเป็นงานระบบ ไม่ว่าจะเป็นประปาและไฟฟ้า รวมทั้งงานทาสีและตกแต่งอื่นๆ ลุงของผมได้ทำที่พักคนงานชั่วคราว เป็นห้องแถวติดกัน หลังคามุงสังกะสี มีห้องนอนคนงาน ห้องครัว และห้องน้ำ พวกเราจะใช้เวลาทำงานอยู่ที่นี่สามเดือน ได้สร้างบ้านเสร็จไปหลายหลัง วันหนึ่ง ผู้รับเหมา ที่รับผิดชอบโครงการนี้ ได้มาคุยกับลุง ต้องการให้ลุง สร้างบ้านเสร็จเร็วๆ เพราะมีลูกค้าที่จองไว้ อยากจะเข้ามาอยู่ ลุง นั่งคิดอยู่สักพัก ก็ตอบปฏิเสธ มันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะยังเหลือบ้าน อยู่อีกห้าหกหลัง ผู้รับเหมา จึงได้โทรไปหาช่างมาเพิ่ม เช้าวันรุ่งขึ้น ได้มีคนงานพม่ากลุ่มหนึ่ง ประมาณเจ็ดคน ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย พากันมาปลูกเพิงสังกะสี ตั้งอยู่ตรงข้ามกับที่พักของเรา ก่อเสีย คือหัวหน้าคนงานของชาวพม่า ได้เข้ามาคุยกับลุงว่า ผมชื่อก่อเสีย มาช่วยพวกคุณทำงาน พวกเรา เป็นชาวพม่าทั้งหมด ตั้งแต่นั้นมา ผมกับลุง รวมทั้ง ทีมงานของกอเซีย ก็เป็นทีมเดียวกัน ต่างช่วยกันทำงาน จนกระทั่งคืนหนึ่ง เกิดเรื่องประหลาดขึ้นในแคมป์คนงาน ผมได้ตื่นมาเข้าห้องน้ำในกลางดึก ขณะที่ผม กำลังจะเดินมาใกล้ถึงห้องน้ำ ผม เห็นแสงสีเขียวอมแดง ลอยวูบวาบ อยู่ข้างห้องน้ำ จนผม ได้กลิ่นสาบคาวอะไรบางอย่าง คล้ายกลิ่นเนื้อเน่า ซึ่งมันโชยมากับสายลม ผมยืนมองอยู่สักพัก ดวงไฟดวงนั้น ก็ลอยหายไปทางหลังห้องน้ำ ผม ค่อยๆย่องตามไป เพื่อจะไปดูว่า มันคืออะไรกันแน่ จนผม มาหยุดยืนอยู่ตรงข้างห้องน้ำ มองออกไปที่กลางทุ่ง ก็เห็นเป็นดวงไฟ สีเขียวอมแดง ลอยอยู่ในความมืด จนมัน ได้ลอยห่างออกไป ผมจึงได้เปิดประตูห้องน้ำ ทำธุระส่วนตัว จากนั้น ก็เดินกลับมานอนที่ห้อง วันต่อมา หลังจากพักกินข้าวเที่ยง ผมได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ให้ลุงฟัง ระหว่างที่ผมกับลุง กำลังคุยกันอยู่ มีชาวพม่าสองคน มาร้องเรียกอยู่ตรงหน้าที่พัก เธอบอกว่า น้ำกินที่เป็นถังหมด ผมจึงชี้ไปทางที่เก็บน้ำ มีอยู่คนหนึ่ง เธอก้มหน้าอยู่ตลอด ไม่ยอมสบสายตา และผม ก็ได้กลิ่น คล้ายกลิ่นเมื่อคืน โชยเข้ามาที่จมูก จนเพื่อนของเธอ ได้ไปแบกน้ำมา และชวนกันเดินกลับ ลุงของผม ได้พูดว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่มีกระสือ อยู่แถวนี้ สองอาทิตย์ผ่านไป คืนนั้น ผมปวดท้องหนักขึ้นมา ได้ลุกเดินเปิดประตูไปเข้าห้องน้ำ ผมเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เหมือนผู้หญิง กำลังเดินเข้าห้องน้ำ สักพัก ที่ห้องน้ำ ก็เกิดแสงประหลาด วูบวาบวูบวาบ จู่ๆ ก็มีดวงไฟ ลอยขึ้นมา พยายาม จะลอยออกไปทางช่อง ระหว่างหลังคา กับประตูห้องน้ำ ผม พยายามเพ่งมอง ก็เห็น เป็นใบหน้าของหญิงสาว ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ที่ทำให้ผมต้องตกใจและกลัวก็คือ เธอมีไส้ห้อยเป็นพวง มีแสงสีเขียวอมแดง ตั้งแต่หัวของเธอ ลงมาจนถึงพวงไส้ ผมรีบวิ่งกลับ ลืมเรื่องปวดท้อง จนอาการปวดท้องหายอย่างปลิดทิ้ง จนผมกลับมาถึงที่ห้อง แล้วรีบนอนทันที เช้าวันรุ่งขึ้น ผมกับลุงได้เดินไปที่ห้องพักของกอเซีย ลุงได้เล่าเรื่องทั้งหมด และถามกอเซียว่า ใครเป็นกระสือ กอเซียทำสีหน้าไม่ค่อยดี เขายอมรับว่า คนงานหญิงคนหนึ่งเป็นกระสือ จากนั้น พวกเราทั้งหมดก็ต้องคอยระวัง เวลาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน จนกระทั่ง งานที่พวกเราช่วยกันทำเสร็จตามเป้าหมาย จากนั้นต่างคนก็แยกกันกลับภูมิลำเนาของตัวเอง ปัจจุบัน ผมอายุเกือบห้าสิบปี แต่ก็ยังคงจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มาจนถึงทุกวันนี้ โลกของเรายังคงมีสิ่งลี้ลับซ่อนตัวอยู่ และนี่ก็คือ กระสือพม่า กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อชมคลิปใหม่ๆของเรา
คืนสาป